สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวย ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 4029 เพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน อยู่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงเพียง 790,000 บาทเท่านั้นนะคะ มองเห็นวิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเราเลย เสาไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยค่ะ ที่ดินติดทางสาธารณะถึง 2 ด้านเลย เป็นทางหินคุกสาธารณะนะคะ ถนนหน้าที่ดินกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรค่ะ เดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศดีนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ปากซอยก็มีร้านค้าร้านอาหารค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ ตามที่ดิมชี้อยู่ตรงนี้เลย หมายเลข 4029 ลงมายังที่ดินเราเพียง 200 เมตร ก็จะเจอกับที่ดินเราอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ะ ที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 51 เมตรเลย บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดทางสาธารณะถึง 2 ด้านเลยนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ผังที่ดินนะคะ ตามที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือตรงนี้เลย ติดทางสาธารณะถึง 2 ด้าน อีกฝั่งหนึ่งก็ติดลำห้วยสาธารณะเลยค่ะ ฝั่งที่ติดลำห้วยนะคะ กว้างอยู่ที่ 41 เมตร ทางทิศเหนือค่ะ ฝั่งทิศตะวันออกค่ะ ติดทางสาธารณะอยู่ที่ 130 เมตรนะคะ ส่วนฝั่งทางทิศใต้ ติดถนนสาธารณะอยู่ที่ 30 เมตรค่ะ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกนะคะ ก็จะติดกับแปลงของเพื่อนบ้านอยู่ที่ 113 เมตร บรรยากาศดีนะคะ การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ แถวนี้เป็นไร่อ้อยก็จริงค่ะ แต่จะมีรถจากโรงงานนะคะ เข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้าน แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยวหรือเปล่า มีเพื่อนบ้าน มีชาวบ้านขับรถไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ นอกจากเป็นไร่อ้อยนะคะ ก็ยังเป็น ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะคะ มีขุดโคกหนองนา ทำสวน ทำการเกษตรกันค่ะ แถวนี้เป็นที่เนินนะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอน จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 99 กิโลเมตรค่ะ แนวเขตที่ดินตามที่ดีมชี้อยู่เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะถึงกับต้นกล้วยที่ปลูกติดกับลำห้วยสาธารณะเลยค่ะ จากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 9 กิโลเมตร จากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึงนะคะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 10.7 กิโลเมตรค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ ทำสวนทำการเกษตรซื้อเก็บหรือว่าปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ที่ดินเราปัจจุบันเป็นไร่อ้อยทั้งหมดเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวยนะคะ ไม่มีบ่อมีหลุมเลย เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งานค่ะ ยกแปลงเพียง 790,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านข้างก็มีติดกับรั้วของเพื่อนบ้านเลยค่ะ ด้านข้างด้านหลังต้นกล้วยนะคะ ก็จะเป็นลำห้วยสาธารณะค่ะ ลำห้วยไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ ส่วนตอนนี้ค่ะ ก็จะมีดงหญ้านะคะ ปิดลำห้วยไว้อยู่ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดทางสาธารณะถึง2ด้าน ด้านข้างก็ติดกับลำห้วยสาธารณะเลยค่ะ มีเสาหลักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนัดชม นัดดูได้ทุกวันเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย จากถนนสายหลักลงมายังที่ดินเราเพียง 200 เมตรเท่านั้นนะคะ ด้านในก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกหลายสิบหลังเลยค่ะ กระจายกระจายกันอยู่รอบๆที่ดินเรา นี่ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ แถวนี้ลมพัดเย็นสบายเลย สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ เสาไฟฟ้า น้ำประปา พร้อมที่จะมาสร้างบ้าน บ้านสวน ทำสวน ทำการเกษตร หรือว่าจะปลูกต้นไม้ได้เลย ด้านขวามือตรงด้านหลังต้นกล้วยนะคะ ก็จะเป็นลำห้วยสาธารณะค่ะ ลำห้วยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ แนวหลักเขตของที่ดินเราก็มีเสาปักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมสูงของที่ดินแปลงนี้กันอีกครั้งนะคะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 4029 เพียง 200 เมตรเท่านั้น บรรยากาศดี มองเห็นวิวภูเขาด้วย น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆของที่ดินกันค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดินเนื้อที่ 2ไร่ 1งาน อยู่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงเพียง 790,000 บาทเท่านั้น เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนที่ดินทั้งหมดเลย ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเที่ยวชมที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ